มีรถไฟฟ้ามาฝากหนึ่งคันครับ มาชมรถไฟฟ้านะครับกับค่าย MG ZS EV นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ ครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่อน ห้าพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ หก ปี เครดิตดีนะครับ ออกรถได้ครับ สำหรับคันนี้รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ รถสภาพเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยชนมีซันรูฟนะครับ เป็นตัวท็อป คันนี้สวยๆนะครับ ชมได้เช็คได้นะครับใครกำลังหารถ อี วี มือสองมาแล้วครับ รถไฟฟ้ามือสองนะครับ ผ่อนชิวๆเน้นใช้งานนะครับ อำนวยความสะดวกนี่เลยครับ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใน YouTube มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงแบบเน้นๆสำหรับรุ่นนี้เลยครับ สำหรับผมรีวิวเพื่อการขายคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ รถสวยมากๆนะครับ เป็นตัวท็อปซันรูฟนะครับ แล้วก็ไมล์ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ คันนี้ไม่เคยชนนะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็ระบบ iSmart นะครับ คันนี้เป็นจอทัชสกรีน รถโดยรวมก็สวยครับ เนี่ยสภาพภายในยังเนียบอยู่เลยนะครับ ใครหาใช้งานนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครเครดิตดี เตรียมงบออกรถประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับ สำหรับคันนี้ก็จะได้รถไฟฟ้าไปใช้งาน ผ่อนชิวๆนะครับ มือสองสภาพสวยๆ ประหยัดไปหลายบาทนะครับ และ เอ็ม จี ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ เนื่องจากมีศูนย์เยอะ แล้วก็อะไหล่รุ่นนี้ก็เยอะครับ เพราะว่ารถใช้งานมา สี่ห้า ปีแล้ว ที่ศูนย์เขาต้องมีอะไหล่แน่นอน สบายใจเรื่อง อะไหล่ครับ และอีกอย่างหนึ่งในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ เอ็ม จี ก็รับประกันอายุแบตเตอรี่จนอายุการใช้งานนะครับ เมื่อใดก็ตามที่ยังชาร์จเข้าอยู่ เขาก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เมื่อใดก็ตามที่มันชาร์จไม่เข้าแล้ว ระบบไม่รับแล้ว นั่นเขาถึงจะเปลี่ยนให้นะครับ ก็เป็นไปตามข้อตกลง ลองศึกษาเพิ่มเติมนะครับสำหรับรายละเอียดเฉพาะรุ่นนะครับสำหรับผมนี่คัดสภาพเช็คสวยมาฝากนะครับ ลองชมได้นะครับ มีประกันชั้นหนึ่งหมดมกราปีหน้านะครับ รถไม่เคยชนนะครับ คันนี้ไม่เคยชน ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ สภาพโดยรวมคือสวยครับ พุชสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน จอเป็นทัชสกรีนนะครับ รถได้สวยสภาพดีนะครับ เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองหาข้อมูลนะครับ ใน YouTube มีคนรีวิวเฉพาะเจาะจงเลยทั้งจากเซียนรถ และก็ทั้งจากคนที่ใช้งานนะครับ เข้าไปดูได้ครับ ศึกษาเพิ่มเติมได้ครับผมนี่เป็นเรื่องของการรีวิวเพื่อการขายก็จะคัดสภาพเช็คสวย เหมาะสำหรับสมาชิกที่กังวลว่ากลัวจะโดนโกหกตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำนี่ครับ คันนี้ รับประกันไปเลยครับว่าไม่เคยชนนะครับ ไม่เคยชนสำหรับใครจะผ่อนก็เตรียมงบประมาณสัก ห้าหมื่น นะครับ ก็จัดไปครับ